สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสู่ขวัญถ่ายภาพคู่บุตรชายน้องปราบเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีพร้อมซะทุกอย่างจริงๆเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นฐานะหรือหน้าตาทางสังคมก็เป็นที่รู้จักอย่างมากและถือได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆในเรื่องของธุรกิจเลยก็ว่าได้โดยเธอนั้นได้มีผู้สืบสกุลหนึ่งคนเท่านั้นครับและไม่บ่อยนักที่จะได้เห็นสู่ขวัญบุญกุลอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังอัปเดตภาพของน้องปราบบุญกุลบุตรชายสุดที่รักเพียงคนเดียวของเธอกับสามีนักธุรกิจโชคบุญกุลแห่งฟาร์มโชคชัยทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอโพสต์จึงสร้างความฮือฮาแทบทุกครั้งโดยล่าสุด สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สู่ขวัญบุญกุลได้โพสต์ภาพคู่กับน้องปราบบุตรชายสุดที่รักดีกรีทายาทฟาร์มโชคชัยในลุคที่เข้มขึ้นพร้อมแคปชั่นว่าขออนุญาตแล้วลงได้ at sign ปราบบุญกุล always be mine แล้วตามด้วยอีโมจิรูปเด็กน้อยอย่างไรก็ตามงานนี้ทำเอาหลายๆคนถึงกับตกใจไปตามๆกันกับพัฒนาการความหล่อของน้องปราบที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มอายุ สิบหก ปีเต็มแถมยังตัวสูงกว่าคุณแม่แล้วใช้แววงานดีไม่เบาเลยทีเดียวจนเหล่าพี่น้องในวงการรวมทั้งแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมกันอย่างมากมายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ